ค่ะวันนี้เรามาหาพี่น้อยกันนะคะ วันนี้พี่น้อยกำลังจะมา skim เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพี่น้อยเขาจะผสมไอตัว skim coat นี้ยังไงกัน มาเลยค่ะพี่น้อย คือโดยปกติแล้วอะค่ะไอตัว skim coat เนี่ยนะคะ คือ1ถุงอะมันจะมีปริมาณ20กิโล คือเวลาผสมถ้าผสมหมด 20 กิโลเนี่ยมันจะใช้น้ำประมาณอยู่ที่ 8-9 ลิตรในการผสม แต่ว่าอย่างเงี้ยอย่างช่างน้อยอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะ แบ่งผสมโดยจะใช้น้ำที่เอาเป็นว่าตามความชำนาญตาม
ความเหมาะสม
ความเหมาะสมที่เขาชำนาญการอยู่อะค่ะ เดี๋ยวมาดูพี่น้อยผสมมาเลย อันนี้ช่างก็กำลัง ตักไอตัวผง skim ลงไปในถังเพื่อจะ ผสมนะคะ แล้วก็ในถังก็จะมีน้ำอยู่แล้ว เสร็จแล้วช่างก็จะใช้ตัวสว่านปั่นโดยใช้รอบต่ำนะคะ ปั่นให้เนื้อมันเข้ากัน ค่ะ ช่างก็จะใช้สว่านปั่นให้เนื้อมันข้นเหลวค่ะ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า ช่างเขาจะใช้ skim ตรงไหนอะไรยังไงกัน เอาละค่ะ ตอนนี้ช่างน้อยก็กำลังเอาเนื้อ skim ปาดลงไปที่ปูนโดยใช้เกียงค่ะ อันนี้มันเป็นงานซ่อมค่ะ เป็นพื้นผิวที่ทาสีไปแล้วแต่ว่ามันไม่เรียบ ช่างก็จะใช้ตัวกระดาษทราย ลูบไปตรงพื้นปูนก่อนให้ไม่มีรอยสากก่อน แล้วก็เอาตัว skim อะค่ะ นั่นลงไปเพื่อที่จะไปแก้งานตกแต่งให้พื้นผิวมันเรียบเนียน ก็หลังจากที่ skim ไปแล้ว ถ้าเสร็จแล้วก็จะทิ้งระยะเวลาประมาณสัก 3-6 ชั่วโมง รอให้แห้ง หลังจากแห้งแล้วก็จะใช้ไอตัวกระดาษทราย skim coat อะค่ะ ขัดตกแต่งพื้นผิวให้เรียบ นี่ค่ะ ดูกันเลย เอาละค่ะ ตอนนี้เรามาดูกันนะคะว่าพี่เขากำลังใช้กระดาษทราย ที่ขัด skim coat จะมาขัด skim coat เลยค่ะมาดูกัน ไหนพี่มาดูหน่อยว่าพี่ใช้กระดาษทรายอะไร นี่นะคะที่พี่เขาใช้คือกระดาษทราย skim coat เบอร์ 120 เทียบได้กับเบอร์ 3พี่ลอง เห็นไหมคะว่า มันก็จะขัด เนียนไม่เป็นรอยทรายมาดูเลยค่ะ พี่ขัดเลยค่ะ เห็นไหมคะว่ามันเนียนไม่เป็นรอยเม็ดทรายเลย แล้วก็ขัดง่าย อันนี้เป็นการขัดเก็บงาน ก็คือ ช่างเขามารับงานแก้ค่ะ คือ ก่อนหน้านี้เขาทาสีไปแล้ว แต่ว่ามันไม่เรียบ ช่างก็เลยต้องใช้ skim มา skim เพื่อที่จะทาสีทับอีกรอบหนึ่ง เพื่อที่ให้พื้นผิวมันเรียบอะ